สนับสนุนโดย น้ำดื่มสะอาดตรา TPIPL น้ำดื่มสำหรับทุกคนในครอบครัว
ไวทาลีน ผลิตภัณฑ์องค์รวมเสริมสร้างซ่อมแซมอวัยวะให้แข็งแรงทั้งตัว
คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงกระดูกแล้วก็ข้อต่อถือว่าเป็นอวัยวะที่สำคัญมากๆทีเดียวหากเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยก็จะส่งผลที่ลำบากมากๆนะครับในการดำเนินชีวิตประจำวันหลายคนคิดว่าอายุยังน้อยไม่ต้องดูแลก็ได้ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นความเข้าใจที่ผิดวันนี้เราจะมาพูดคุยกับแขกรับเชิญ2ท่านด้วยกันนะครับถึงเคล็ดลับในการที่จะดูแลกระดูกแล้วก็ข้อต่อของคุณนะครับคุณสรทันรัตนรุ่งศรีหรือคุณมิ้นแล้วก็แม่จิ๋มคุณปนัดดาโกมารทัศน์ครับ
ค่ะ
สวัสดี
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 ค่ะ
ครับสวัสดี
ค่ะ
คุณ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอถามคุณมิ้นก่อนเลยละกันว่าถ้าเวลาเราพูดกันถึงคอลลาเจนเนี่ยใครๆก็จะนึกถึงว่าคอลลาเจนเนี่ยใช้ในเรื่องของการบำรุงผิวหน้า
ค่ะ
อือหือ
แต่เห็นว่าวันนี้เนี่ยจะมาพูดถึงเรื่องคอลลาเจนว่ามีประโยชน์อย่างมากมายอะไรอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยคอลลาเจนเนี่ยจะมีทั้ง type 1 แล้วก็ type 2 ก็คือมีอยู่2 type ด้วยกัน type 1เนี่ยถ้าเกิดว่าเรารู้จักกันทั่วๆไปหรือคอลลาเจนทั่วไป
อือหือ
ครับ
ก็จะรับประทานกันเพื่อความสวยความงาม
อ
จะได้พวก
อ๋อื
ม
ผมผิวเล็บกระดูกและฟันแค่นั้นจบ
อือหือ
แต่จริงๆแล้วในต่างประเทศเนี่ยเขาจะนิยมรับประทานคอลลาเจน type 2 กัน
ครับ
อือหือ
หรือว่ารับประทานทั้งสอง type เลย
อือหือ
ก็คือให้ทั้งผมผิวแล้วก็เล็บทุกอย่างแต่ type 2เนี่ยจะให้เรื่องข้อต่อพวกหมอนรองกระดูก
อือหือ
ซึ่งร่างกายคนเราเนี่ยตั้งแต่เด็กมาจนถึงเราอายุขนาดนี้จะ 20 30 40 50 หรือวัย
ครับ
60 แบบแม่จิ๋มคือต้องบอกว่า คนเราใช้ร่างกายเปลืองทุกวัน
อ๋อใช่
โดยเฉพาะคนที่เดินเยอะ
ใช่
ครับ
นั่งเยอะนอนท่าที่แบบว่าไม่ค่อย
ชอบ อือหือ
ผู้หญิงใส่รองเท้าส้นสูงอย่างเงี้ยนะ
ปกติ ถูกต้องค่ะแล้วก็
ใช่ อ๋อ
โอ้
นักกีฬา
นักกีฬาใช่
ผู้ที่ออกกำลังกายเยอะๆมักจะใช้ร่างกายเปลืองแล้วก็ไม่รู้ตัว
ครับ
อือหือ
ใครที่รู้สึกว่าตัวเองปวดหลังปวดข้อปวดเข่าปวด ร่างกายโดยที่แบบ
อือหือ
บางทีกินยาไม่หาย
ด้วย
ไม่หาย
ยกคนแรกเลย
เห็นไหมคะ
ยกด้วย
บางทีเรากินยาไม่หายออกกำลัง
ออกกำลังกายเยอะไง
ใช่ค่ะมันล้าค่ะกล้าม
กายเยอะ แล้ว
ใช่
เนื้อ
ร่างกายเราล้าจากกล้ามเนื้อยังไม่พอพวกข้อต่อต่างๆมันจะมีหมอนรองกระดูก
ครับ
ค่ะ
เมื่อเวลาเรากระแทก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 เขาไปเรื่อยๆหรือใช้งานไปเรื่อยๆเขา
ครับ
อือหือ
จะเสื่อมและหมดไป
ใช่
อือหือ
ทำให้เสียงลั่นออดแอดพวกนี้มันเกิดขึ้นมาโดยคือกระดูกมันเสียดสีกับกระดูกซึ่งในต่างประเทศเนี่ยเขาจะรับประทานคอลลาเจน
อืม
type 2 กันเพื่อที่จะไปเสริมสร้างหมอนรองกระดูกให้มันเยอะขึ้นซึ่ง
อืม
คนไทยเราเนี่ยโดยทั่วไปจะรู้จักแต่ type 1 อย่างเดียวคือให้ผมผิวเล็บอย่างเดียว
อือหือ
อยากผิวใส
ใช่คอลลาเจนใช่
ใช่ ทีเนี้ยมันก็เลยไม่ค่อยมีคอลลาเจนอะไรที่ไปดูแลภายในจริงๆ
อือหือ
ทีนี้จะทานให้สวยก็ต้องได้ประโยชน์ไปด้วย
ครับ
J2 collagen เขาก็เลยมีทั้ง type 1 แล้วก็ type 2 ซึ่งใครที่ปวดหลังปวดเอวปวดบ่าปวดข้อใส่รองเท้าส้นสูงแล้วปวดอะไรต่างๆมากมายเนี่ยจะบอกว่าคอลลาเจนจาก J2 collagen เนี่ยเขาจะสามารถละลายในน้ำได้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นเวลาเรารับประทานเขาปุ๊บจะดูดซึมเร็วนะคะ
ครับ
อือหือ
คืออย่างนี้เลย
ใช่
ใช่
เนี่ยเลย
เลยค่ะ
ทานง่ายด้วยค่ะ
ครับคุณผู้ชมคือแก้วนี้ก็คือแก้วที่เรา
ใช่ ค่ะ น้ำเปล่าปกติ
เท J2 collagen ลงไปแล้ว
ใช่อันนี้ครึ่งซองเองนะ
อืม
ครึ่งซอง
น้ำอะไรก็ได้น้ำส้มก็ได้น้ำอะไรก็ได้
ใช่
อ๋อเห
ใช่
ผสมอาหารก็ได้
รอครับ
ใช่
อืม
กาแฟก็ได้ค่ะ
ใช่
อืม
ข้าวหรือว่ากับข้าวทุกอย่างซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวมิ้นเองเนี่ยเจอปัญหาคือใส่รองเท้าส้นสูงเมื่อก่อนใส่5นิ้วเดินสบายมาก
เป็นไงครับ โอ้โห
5นิ้วใช้ในชีวิตประจำวัน
ค่ะ
เดินสบายมากแต่เดี๋ยวนี้ลดลงเหลือ4นิ้ว 3
อ่า
อืม
นิ้ว2นิ้วและจนกระทั่งใส่รองเท้าแบบแบนราบเลย
ค่ะ
อืม
อือหือ
นี่ใส่ส้นสูงเพราะนั่ง
อือหือ
อืม
แต่ใส่ส้นสูงเดินไม่ได้
อืม
เดินไม่ได้ไปพักนึงเพราะปวดหลังมาก
ครับ
วันหนึ่งไปกองถ่ายเจอแม่จิ๋มบ่อยมาก
อืม
วันนั้นผู้กำกับเรียกอ้าวคุณจิ๋มกับคุณมิ้นเข้าฉากพร้อมกัน
ครับ
มิ้นกำลังจะเนี่ยกระดูกลั่นที่หลังกับ
เออ
แม่จิ๋มลุกเดินไปนู่นแล้ว
อ้าว
บอกแม่รอหนูก่อนพอถ่ายเสร็จปุ๊บแม่ทำไมแม่ลุกนั่งไม่ลั่นไม่อะไรไม่ปวดอะไรมั่งเลยเหรอ
อืม
ใช่
แม่บอกแกกินอะไรอยู่ทุกวันนี้อาหารเสริมอ่ะกินคอลลาเจนค่ะแม่อวดแม่ด้วย
อืม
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 แม่บอกกินยี่ห้ออะไรเราก็บอกไปนู่นนี่นั่นเอาอย่างนี้ถ้าแกทานJ2
อืม
collagen
ครับ
แกจะเห็นความแตกต่าง
อือหือ
อืม
ก็เลยถามแม่แม่ดียังไงแม่เป็นยังไงมา
อืม
อืม
กินแล้วแม่เป็นยังไงทำไมแม่ไม่ลั่นเหมือนหนู
นั่นเลยสิครับแม่
ค่ะเดิมทีเดียวก็นั่งโอยลุกโอยค่ะ
ลูกโอ่ง
ค่ะ
แล้วความทรมานมากมายก่ายกองเลยคนที่เป็นคือพี่แม่เป็นโรคกระดูกพรุนค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
มันทรมานความทรมานก็คือปวดข้อ
อืม
ปวดปวดแม้กระทั่ง
แม่แล้วรองช้ำคืออะไรอะที่แม่เคยเล่าให้ฟัง
เนี่ยแม่บอกว่าแม่เจ็บส้นเท้าอะค่ะที่เขาเรียกว่า
อืม
อ๋อ
รองช้ำจริงๆแล้วมันเป็น
อ๋อ
เอ็นอักเอ็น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 อ่อนอักเสบ
ออกอักเสบเหรอครับ โอ้
อ๋
อะค่ะ
โห
ความทรมาน
อ
นี่มัน
บางวันแม่ร้องไห้ร้องไห้แล้วคลานเลยนะลูก
อืม
คนที่เป็นนะคะ เนี่ยเขาจะต้องมีความรู้สึกแบบแม่แล้วก็ต้องเป็นแบบแม่นะคะ
อืม
ฟังเลยนะคะปนัดดาที่ทราบเนี่ยเพราะไปอัดละคร
ค่ะ
อืม
วันหนึ่งแล้วไปอัดละครการกุศล
ครับ
หลังจากอัดละครการกุศลคุณหมอก็แบบตอบแทนด้วยการให้พวกเรา check up ร่างกายต่างๆ
อ๋
อืม
พวกดาราทั้งหลายก็
อ
ค่ะ
เช็ค
ถึงรู้เหรอครับแม่
ถึงรู้ว่า อายุ50มีทำไมกระดูกถึงเหมือน80ทั้งบางทั้งพ้รุนเรา
โอ
อืม
ก็ถึงบางอ้อว้าวมิน่าล่ะนั่งโอยลุกโอยไอ้ที่ร้องไห้ทุกวันทุกวันด้วยความเจ็บปวดแล้วทรมานร่างเนี่ย
อืม
ค่ะ
อืม
มันเยอะมากมันทรมานจริงๆ
มัน
อืม
ก็เลยถึงบางอ้อว่าเราเป็นโรคนี้
อืม
อืม
แก้ไขยังไงคุณหมอก็ให้วิตามินบปปปป เราก็
มาทาน
แต่ว่าพวกดาราหลายคนเขาไม่เป็นเขาก็บอกจิมพี่ทานนี่คอลลาเจนนะ J2
อืม อ่า อ่าอ่า
เอ้าเข้าใจผิดตอนนั้นคิดว่าคอลลาเจนเนี่ยแค่สวยงามแต่
ผิวพรรณ
ใช่
จริงๆแล้ว
สวยงาม
เหมือนหนู
ไม่ใช่มี2แบบที่
ใช่
น้องบอกว่ามี2แบบเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็เลยได้รู้จัก J2 collagen
ค่ะ
อืม
จากพี่ดารานักแสดงรุ่น
อืม
แนะนำให้เราทาน
ค่ะ
พอทานแล้วเป็นไงฮะ
หลังจากนั้นมา ไอ้ที่โอยที่เจ็บนะคะรองช้ำนี่เจ็บมากเจ็บจนกดนี่เจ็บร้องไห้เลยอะค่ะ
ค่ะ
อืม
มันรู้สึกดีขึ้นแล้วมันไม่เจ็บแล้วแม่ก็รู้สึกนี่
ดีขึ้นเหรอครับคุณแม่
เนี่ยไม่มีเสียงลั่นเลยอ่ะ
รู้ไหมคะ ว่าแม่ไ
เออ
แม่
ม่มีอะไรที่แบบ
ดูดิ
ค่ะ
ที่แม่แบบ
แม่เหมือนเด็กเลยอะลุกนั่งอ่ะ
เออ
เห็นไหมคะ
ที่แม่ สบายมากกับชีวิต
ที่เคยเป็นเหมือนก่อน
ใช่
อืม
มันหาย
ไม่มีอีกแล้วความเจ็บปวดไม่มีอีกแล้วการร้องไห้
อืม
ค่ะ
อืม
ไม่มีอีกแล้วความทุกข์ทรมานที่เวลาตื่นแล้วลุกลำบาก
อืม
อืม
J2 collagen ค่ะ
อืม
ครับ
นี่ด้วยหัวใจเลยนะ เพราะว่าสิ่งที่ได้รับจาก
ค่ะ
เออ
ตัวเอง
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยอยากจะมาบอกสิ่งดีๆ
ค่ะ
ใช่
เป็นบุญกุศลของพี่ด้วย
เออแบ่ง
อืม
นะคะ
ปันกันสุขภาพ
ค่ะสิ่งดีๆ
ใช่
ดี
เหล่านี้ลองทานดูนะคะ
อืม
ถ้าดีบอกต่อคนที่เรารักเถอะค่ะ
ค่ะเขาจะมีตัวแคลเซียมซึ่งผสมอยู่ในนั้นเข้าไปอีก
อ๋อ แคลเซียมก็จะมวลกระดูกเลย
อืม
ใช่
โดยตรงเลยเหมือนกัน
ปกติ คนเราก็จะเหมือนกับ ปูนที่เทลงไปในเสา
อ๋อไม่น่าล่ะ
ใช่
อืม
แต่ถ้าเกิดว่ารถชนหรือโดนกระแทกแล้วปุ๊บหัก
อืม
แต่ถ้ามีคอลลาเจนมันจะไปเสริมเหมือนใยเหล็กอะค่ะ
อืม
อ่า
อ๋
นะเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปหารับประทานแยก
อค่ะ
ครับ
J2 collagen อย่างเดียวคุ้มเลยใครที่มีปัญหาเหมือนเราทั้งสองคนนะคะปัจจุบันนี้เราลุกนั่งสบายมากไม่มีเสียงลั่นแล้วนะคะแล้วก็ผิวสวยด้วยสามารถรับคำปรึกษาได้เลยฟรีพร้อมกับรับเซตสิทธิพิเศษได้นะคะที่เบอร์โทรศัพท์
ครับ <laughs> อืม
02 ค่ะ 126 3118 นะคะแล้วก็ 02 ค่ะ 263 5998 นะคะเป็นเซตพิเศษนะคะซึ่งท่านจะได้ไปทั้งหมดเนี่ย3กล่องพร้อมกับส่วนลดพิเศษไปเลยอีก
ครับ อืม
50% แล้วมีของขวัญพิเศษให้จำนวนจำกัดอีก1ชิ้นเป็นสายรัดหัวเข่า
อืม อ๋
อ๋อ
นะคะ
อ
นี่ไม่ต้องใช้แล้วเพราะว่าทานอันนี้ไม่ต้องใช้
ใส่ก็ได้ ใช่ ค่ะ
อ่าแต่ว่าก็จะมีไปให้ด้วยเลย
ค่ะ ค่ะ
ที่ทาน
ก็ดีนะสำหรับ
ในเซต
ได้เลยในเซ็ต
คนที่ยังไม่ได้ทานนะคะ
อ่ะค่ะ
ใช่ใช่
แล้วทานแล้วก็หายนะคะ
ใช่
นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวมินย้ำให้อีกนิดนึง
อ่ะย้ำเบอร์อีกทีหนึ่งดีกว่า
นะคะเบอร์โทรศัพท์นะคะที่ 021263118 นะคะแล้วก็ 022635998 ค่ะ
ครับ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณมิ้นครับแม่
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่
จิ๋มคร
ขอบคุณขอบคุณ
ะ
ับขอบคุณครับ
คอลลาเจน J2 ด้วยนะคะดีสำหรับเราขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ในคุยข่าว10 โมง